ครับจากที่ ไปสนามชนไก่ทุกอาทิตย์นะครับ ก็ ใครอยากรู้ข้อผิดพลาดนะครับของมือใหม่นะครับ มือใหม่เนี่ยก็จะมีข้อผิดพลาดเยอะนะครับยิ่งในช่วงที่ เปลี่ยนฤดูกาลแบบนี้นะครับ ก็จะมีความข้อผิดพลาดค่อนข้างจะเยอะมากนะครับ ยิ่งถ้าเป็นน้องๆมือน้ำนะครับจาก ภาคเหนือภาคอีสานนะครับ ในช่วงเปลี่ยนฤดูกาลแบบนี้นะครับ ก็จะพบข้อผิดพลาดหรือ สิ่งที่น้องๆยังไม่ได้เรียนรู้นะครับ ก็คือ ไก่ปลายอันนะครับ ของช่วงเปลี่ยนฤดูเนี่ยนะครับถ้า กาดน้ำไม่เปียกนะครับมันจะหอบรุนแรงนะครับ เห็นหลายๆคู่นะครับที่ชนเป็นต่ออยู่เนี่ยนะครับ เห็นต่อเขา4151นะครับพอมา5นาทีสุดท้ายเนี่ย นะครับราคาเนี่ยกลับมาเสมอนะครับหรือบางตัวกลับไปเป็นรองเลยเพราะหอบรุนแรงมาก นะครับ เนื่องจากว่ามือน้ำ น้องๆที่เคยทำน้ำอยู่ภาคอีสานภาคเหนือเนี่ยเขาติดนิสัยนะครับ นะคือกาดน้ำไม่เปียกนะครับ กาดน้ำไม่เปียกก็คือ ไก่หนังแห้งนะครับไก่มันหนังแห้งเร็วขนแห้งเร็วเนี่ยก็จะหอบแบบรุนแรงนะครับ บางตัวถึงกับแพ้ปลายอันนะครับที่เห็นเป็นต่ออยู่ยกแรกนะครับนี่ก็เห็นปีนี้เห็นหลายตัวแล้วนะครับซึ่งที่เห็นก็คือเดือนที่ผ่านมาเนี่ยมีแพ้หนึ่งมีแพ้ปลายอันทั้งหลายตัวนะครับอันนี้ก็หยิบข้อผิดพลาดมาฝากนะครับสำหรับ น้องๆมือใหม่ทั้งหลายนะครับที่ไม่เรียนรู้สภาพดินฟ้าอากาศนะครับช่วงเปลี่ยนฤดูกาลนะครับ อาจจะติดนิสัยมาจากช่วงหน้าหนาวนะครับ แต่ตอนนี้มันจะเข้าร้อนแล้วนะครับกลางวันมันจะร้อนมากนะครับก็ถ้าไม่ปรับตัวหรือไม่ปรับ ตามสภาพอากาศก็เกิดข้อผิดพลาดได้นะครับอันนี้ก็ฝากให้ทุกคนเข้าใจนะครับประมาณนี้ครับสวัสดีครับ